บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดรอสบายดีทุกท่านนะครับ FC มาลุยต่อหน้าไอ้เหี้ย
ไปผสมปูนนะครับ
โอ้เยอะเลยเนาะ
ดูมุมนี้นะครับ
มีเยอะเนาะ
ดึงกระโตมา
เนี่ย สายเยอะไปวะ โอ้พอก็เสร็จแล้ว นะครับผม
ลุยกัน
เดี๋ยวเราจะมา ลุยต่อนะไอ้เหี้ย ฉาบเห็นแต่มากที่สุดตรงนี้นะครับผม
เซิร์ฟดู แช่น้ำไว้พัก
ที่เป็นไรทำไมได้เติมน้ำ
มันข้างล่างมันยัง
รูปโอ้สวยจังเลยนะครับผมสวยจริงๆเลย คุณพ่อทำเก่งมากเลยนะครับ
นัด
เอาต่อไอพีอัปเดตหน้างานล่าสุดนะครับผม โอ้ตาย
มันไม่พอเนี่ย
ดีตรงนี้ในนอกละ
นะ
ในนอก
ตอนนี้น็อกไปแล้วเหรอ
ไม่ไหวนะครับไม่ไหวแล้วพักก่อน
ไปพักก่อน
เลยรับ
บุกเมืองไม่ไหว
ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน เอ้ย โอ้คุณแก
พี่บ่าวมาใจร้อนอ่ะ
รีบไปเดี๋ยวไม่ขาดแท้
รีบตายเดี๋ยวไม่ได้ใช้ตังค์ ต่อให้พี่บ่าวด้วยเมื่อกี้ ลงตัวกันเฉยเลย หลายเพลงมารวมกัน
เพลินนะอันนี้สปูนนะไอ้พี่นะ ฝั่งนี้ก็กำลังจัดการโอ้ยอะไรเนี่ยพันนี้นะครับผม นี่ โอ้โหรออยู่
ลุยแล้วเหรอ เห็นพี่บ่าวว่าเหมือนจะไม่รอด
กลัวไม่ได้ใช้เงินรีบลุกก่อน
ได้ยินเพลงไม่ได้ใช้เงินรีบมาเลย
ไปพักก่อน นะทีเดียว
โอ้คุณพ่อทำสวย
สวยเท่าผมเลย
ขาดเอ็มร้อยอ่ะ
ขาดเรียบร้อยบ่
ไปเถอะ
เดี๋ยวตีปูนก่อน
อ่ะจะตีกันแล้วเฮ้ย
ตีปูนตีปูน
เอาเหรอ จะได้เชียร์นะ ผมเล่นโกโกไลท์อ่ะ
ดีกว่า
ให้ผมจะเชียร์นะ
ต้องเล่นคนเชียร์นะ
คนยุยง
ใช่
เราจะไป
รอบนี้มันเยอะมันก็เลยอาจจะยาก
โหด ไม่ใช่โหด จะไปโรงเรียนกัน
กวาดไปมุมนั้นก่อน
อ๋อ เอาไอ้ทีนะก็ ฉาบ ใกล้ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้ววะ เวลาเท่าเมื่อวานเนาะดี ต้องเลยนะครับ
ดูเลยพี่ สอบนี้เต็มกระสอบครับ
นี่นะ นี่กระบะใหญ่เนาะ
สองเท่าเลย
เอฟเลย โอ้ ไปเบี้ยวเลย เอาฝากติดตามบ่าวไทโส้นะครับผม
ครับผม
ดูคลิปไอ้คลิปประธานคนเล็กคนเล็กตัวติดตามบ่าวไทโส้ครับ
เพิ่งเห็นพี่บ่าวมาฝากช่องนะเนี่ย
ฝากติดตามบ่าวไทโส้ครับผม ฝากช่องใหญ่ช่องเล็กฝากช่องใหญ่
ผมช่องเล็กเหมือนกัน เพิ่งจะหมื่นนิดๆเอง
เอาที่ใหญ่ไหนใหญ่ ใหญ่นู่นเหรอ
ใช่
นะครับผมก็รอสักครู่รอสปูนเดี๋ยว มาชมภาพบ้าน
ฮะ
รวมๆ
พี่บ่าวรอปูนบอก งั้นตักมาเลยดีกว่า
เอาทำไมเตะกันนะ
ตัวทีนะ
นี่มัน นี่ เรียกฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวนะ
นี่ใส่ตรงนี้เลย
โอเค
กลัวมันไปแปะ ต้องรับจอดก่อนก็ได้
เอาแห้งแล้วเหรอ
ให้ก็เหยียบแล้วถึงเวลาแล้ว
พี่บอกว่าไม่แห้งมันเหยียบ
ตัดเข็นทิ้งกันเรือเลยขาคันนี้
นะรอเอาปูนมาเทให้พี่บ่าวครับสิ
นี่ราดน้ำเยอะ อย่า เอาเทหน่อย
กินอย่างละก้าว
โอ้โห
นะ
เหลว
ดีแล้ว
เลยครับ เดี๋ยวผมย้ายกลับก่อนเพราะว่า
ถุงมือก็แล้วแต่อารมณ์
ปูนไม่ให้พี่บ่าวใช่ไหม
นี่นะราดเลย
พี่บ่าวเอาตัวนี้ก่อนพี่บ่าว
นี่แหละ
เอาตัวนี้บอก เดี๋ยวจะตั้งกล้องถูก
มาราดเลย ได้อีกแล้ว
ไปลุยกันแล้วพี่รุมมันตรงนี้
ราดเลย
เดี๋ยวผมตั้งก่อน
มันได้ป่ะได้ชวนป่ะดีป่ะ
ดีอยู่นะ
บางทีบางสิ่งอาจดี
เดี๋ยวเขาดาวให้หมดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะหมดเหตุ ทำนั่นยังไม่ได้เลย
ลองเทสก่อนสองถังพอ
โอ้ โอ้รัดหน้าเลย
ลึกขึ้นเลยเนาะ ผมกลัวพี่บ่าวปวดแขนนะ เพราะถ้าดึกๆมันจะปวด
เออ
พ่อออกไปงั้นเหรอพ่อ
ไปแล้ว
ครับกับแผงนี้ครับ
โอเคเดี๋ยวผมเอาปูนไปให้
พี่บ่าวถึงกับร้องนะเมื่อกี้
ปูนสวยดีเว้ย โอ้พอดีเลย
พ่อข้างนอกครับ
พี่บ่าวถึงกับร้องอาร์ต
ข้างนอกได้เลย
โอ้อะไรนี่พี่เบา
ผมพร้อมเสิร์ฟตลอด
มันทำไมมันแอแบบนี้
นี่ นี่เนี่ยโอเค นี่มันมีไง
เอาแบบนี้เลยบ่
เห็นพี่บ่าวบนปวดแขนนะผมก็เลยเอานี่
โอ้เป็นไง
เอ๊ะ
เลยดีกว่า
คุณพ่อปูน
เนี่ยพี่
เดี๋ยวผมประชันกับคุณพ่อเลยแผงนี้เลย
เห็นสองชั้นเลยทีนี้
เอามาเลย เดี๋ยวผมประชันเลย
เอาแบบพี่บ่าวหรือแบบคุณพ่อ
ฮะ
ถ้าแบบพี่บ่าวผมจะตักเทเลย
อันนี้ปูนมันปูน
เทเลยเหรอ
เป็นก้อนเหรอเอ้ย
เดี๋ยว
ปูนเป็นก้อน
มีก้อนด้วยบอก
ปูนเรามันก้อนนึง
อ๋อมันเป็นปูนเก่าที่อยู่ตรงนี้พี่บ่าว
ที่มันโดนน้ำอ่ะ
ถังนึงใส่เข้าไป
เออ
อ๋อเหรอ นึกว่าตัวโดนน้ำ
เออ
เดี๋ยวผมขึ้นปูนนะทุกท่าน
มันมีปูนเก่าอยู่ถังนึงเมื่อกี้
เออ
และอีกอย่างมันเป็นปูนในกระสอบที่โดนน้ำด้วย
โอเคครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็นผสมรอบสุดท้ายของวันนี้เนาะ
ได้รอบสุดท้ายแล้วเพราะมันเดี๋ยวมันจะปั่นไม่ทัน แบตเริ่มหมดแล้วด้วย
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เร็ว เร็วจัง เร็วจัง
ก็อย่าลืมนะครับผมพี่บ่างไทยไส้นะครับ
โอ้ย
ไม่รู้ว่าพี่หาเจอเปล่า
ไม่รู้
ไม่มีรถเลย
ผมเทให้พี่นายเลยพี่
เฮ้ยยัง
ลุย3จุดนะพี่ตรงนี้พี่เบาตรงนี้พี่นายตรงนู้นพ่อ
เทเลยเหรอ ผมว่ายังไม่เทดีกว่า
ไม่ต้องเทบอก
ดูมันเลอะเทอะยังไงไม่รู้
ถ้าไม่เทผมจะวางไว้ให้ ผมแผนกขนปูน พี่บ่าวผมขอโทษนะข้ามหลังข้ามไปขอโทษด้วย
เหยียบกันเลย
เพราะมันอยู่ตรงประตูนะ
เหยียบหัวเลยก็ได้ อย่าบอก
ผมก็ได้เป็นคนตักผมขน พี่เบาขึ้น พี่นายขึ้นพ่อขึ้น
อย่าขึ้น
ขึ้นปูน อะไร
เอออะไรวะ
แปลกๆ
เป็นมัดเมียมาอยู่ใช่ไหม
เอาอีกป่ะนี่
เอาเนี่ย
คิดถึงเมีย
ฮะเอาเลยของผมเทเลยก็ได้
เทเลยป่ะ
เพราะว่ามันไม่มีอันนั้นนะ
ได้หมดเลยผมขอแค่บอก เต็มที่
โอ้ อะไรไม่รู้นี่
น้ำมันอยู่ด้วย
ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าทีนี้นี่
ตักเลย
โอ้ อะไรวะปูนมันยังไม่เข้ากันบ่
เอาแล้ว
ทำไมมันดูแตก
เป็นเม็ดนิดนึงเพราะว่าตอนแรกน้ำมันไม่พอ
ๆ
ต้องเติมน้ำ แต่ว่าได้
คุณกรอบคุณกรอบ
ดูเก่าปูนมันเป็นไอ้นั่นในถุงนะ มันโดนน้ำ
ปูนเหลวดีเนาะ
นี่พอดี
เดี๋ยวผมกลัวปวดแขนไงผมจัดให้พิเศษเลย
มันไม่ติดเลยดิมันไหลลง
เฮ้ย ไปทำ แบบนี้เลย
ผมน่าจะพอแล้วมั้ง
พอแล้ว
ใช่
ผมบอกผมเอาไว้ด้วย
โอ้โห ผมจะได้ตักคืนนะเนี่ย
พี่บ่าวเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ถึงพ่อด้วย ดีลุยงานเต็มที่ครับ3จุดวันนี้
โอ้เจ็บหลังเลย
ปูนหนึ่งกระสอบ กระบะใหญ่เลย
จะเอาคลิปลง
พี่บ่าวบอกไหม เอาไปบอกจะรอให้
เอา
จริง
เดี๋ยวเอาไปที่เหวี่ยงที่ผมดูอะไร
เฮ้ยเอาขึ้นแล้วมันไหลลงเลย
ไม่
กัปตัน
หืม
มันไหลลง
อะไรลงเหรอ
เออ
ไม่อิฐมันยังเปียกอยู่ไง เดี๋ยวอิฐแห้งเนี่ยมันก็จะนั่น
ผมทำได้อยู่
ผมมันไหลลื่นๆลงเลย
เฮ้ยใหญ่อยู่ เดี๋ยวจะมาหน่อย
ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่วิชามาร มันไหลลงอีกแล้ว
ที่เลยนะอันนี้เต็มที่เลยนะ
ไม่ค่อยเยอะนะ
สองกระสอบเนาะนี่ก็สองกระสอบกว่าเนาะ
เป็นงานในรอบ10 ปี คืนนี้พ่อขัดหนักแน่คืนนี้
พ่อทันไหมอ่ะพ่อคืนนี้อ่ะ
เรา ได้กลับก่อน
ดูตรงแล้วอ่ะ วันนี้เดี๋ยวพ่อทำเสร็จก็นอนตรงนี้เลย
นอนเลยขัดเลย
ก็อยู่ที่นอนอยู่แล้ว
นอนด้วยขัดด้วย
ปูนหมดบอกผมได้เลยพ่อ ผมรอเลย โอ้เดินเบาๆนะพ่อมันยังไม่ เหลือกี่แผงอ่ะ 1 2 3 4 5อุ้ยมีติดงาน
เหรอ
เดี๋ยวผมร่อนทรายรอเลย
เหรอเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปทำตรงนี้บ้างเลย
เอาพรุ่งนี้ก่อนเนาะ
ไม่ได้ทำ
โอเคโอเค ถ้าบีบ่าวไม่ห้ามไว้เมื่อกี้ผมไปร่อนทรายแล้วเมื่อกี้
ใช่
เหรอ
ก็ลุยงานกันช่วงบ่ายครับผมเร่งมือกันเต็มที่นะเข้า3จุดเลย แผนกหาปูนส่งปูนก็พร้อมนะพร้อมทุกคน
ตามแผง ตามแผงเลย
ตามแผงขึ้นเสร็จก็ต่อฝั่งนี้เลยเพราะปูนยังเหลือ หรือเปล่า
แม่ไปเอาน้องก่อนนะ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกท่านนะ
กี่โมงเลย
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆช่องนะผมเสร็จก็นี่นะ3 เสร็จเลย พร้อมลุยนะ สวัสดีครับ
โอ้ลูกเดียวคัน
15 นาทีแล้วคลิปนี้
นะ
บ่าวน่าจะได้2คลิป
เดี๋ยวทีเดียว ครับผมก็โอเคครับผม นานไปเดียว
กัปตันจะว่า
โอเคครับรอครับสวัสดีครับ